อีก 2 โหมดที่ Battlefield 6 Beta เปิดให้เล่นในเฟสที่ 2 ก็คือโหมด Rush และก็ Squad Deathmatch โดยส่วนตัวผมจะชอบโหมด Rush มาก ๆ นะครับ เพราะรูปแบบการเล่นเราจะอยู่ในแผนที่ที่ไม่ใหญ่เท่า Conquest คือจะยังได้feeling ของสงครามอยู่ แต่ว่าจะเป็นการรบที่ขยับสัดส่วนให้ย่อลงมา เกมจะแบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 ทีมนะครับ ได้แก่ทีมบุกแล้วก็ทีมป้องกัน โดยมีเป้าหมายหลักคือสถานีสื่อสารทางการทหารที่เรียกว่า MCOMs เป้าหมายทีมบุกคือการเข้าไปวางระเบิดเพื่อทำลาย MCOM ทีละจุดตามลำดับไปเรื่อยๆ จนกว่าจะทำลายได้ทั้งหมด ส่วนทีมป้องกันจะต้องกันเอาไว้ให้ได้ ทีมบุกจะชนะเมื่อสามารถทำลาย MCOM ได้ครบทุกจุด ส่วนทีมป้องกันจะชนะเมื่อตั๋วเกิดของทีมบุกหมดลงก่อนที่จะทำลาย MCOM ได้ทั้งหมดนั่นเอง ถัดมาคือ Squad Deathmatch โหมดต่อสู้ที่เน้นความรวดเร็วและก็ฝีมือการยิงล้วนๆ โดยจะมีทั้งหมด 4 ทีมนะครับ ทีมละ 4 คนรวม 16 คน แต่ละทีมจะเข้าต่อสู้กันเองในสนามรบ เป้าหมายของโหมดนี้ก็เรียบง่ายมากนะครับ นั่นก็คือทีมที่เก็บ kill ได้ถึงเป้าที่กำหนดไว้ก่อนเป็นทีมแรกจะเป็นฝ่ายชนะไปทันที จุดเด่นก็คือเมื่อ 4 ทีมปะทะพร้อมกันมันจะมีความโกลาหลมากๆ Battlefield 6 มีกำหนดการวางจำหน่ายในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ โดยจะลงให้กับ PC Xbox Series และก็ PlayStation 5